เอ่อคณะพุทธศาสตร์นะคะ
ที่ชี้อยู่ไหน
ชั้นปีที่สองค่ะ อันนี้คือภาพนิมิตที่อยากจะให้เห็นในภายในห้าปีนะคะ คืออันดับแรก อ่า อันนี้คือนักศึกษานะคะ พันห้าร้อย คนค่ะ คืออันนี้คือเอ่อเอ่อทางทางกลุ่มชั้นปีที่สองคิดว่ายังยังน้อยไปนะคะ แต่แต่คือคิดว่าเราไม่ได้เน้นเราไม่ได้เราไม่ได้เน้นจำนวนมากแต่ว่าอันนี้ไม่ได้เน้นจำนวนมากนะคะ พันห้าร้อย ก็คือเราเน้นที่คุณภาพค่ะ แล้ว ต่อไป จำนวนอาจารย์ที่ที่สอนนะคะ ก็มีประมาณหนึ่งร้อยท่านค่ะ ก็เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วประมาณห้องละห้าสิบ ประมาณถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือนักศึกษาประมาณห้าสิบคน แล้วก็อาจารย์ หนึ่งหนึ่งท่านค่ะ ต่อไปก็จะมีธนาคารธนาคารมหาลัยนะคะ คือเราเราจะมีตู้ เอ ที เอ็ม ไว้ข้างหน้ามหาลัย คือคนผ่านไปผ่านมา คือเราเราจะมีรถบัสด้วยค่ะ รถบัสรถประจำทาง คือถ้าเกิดสมมติว่าคนไหน อยากจะลงมากดตังค์ที่หน้ามหาลัยเราก็ลงมากดตังค์ได้นะคะ แล้วก็ มี ป้ายรถเมล์ด้วยค่ะ มีป้อมยาม คือป้ายรถเมล์เนี่ยจะมีป้อมยามอยู่ข้างๆเพื่อที่จะ ให้ปลอดภัยแก่นักศึกษาทุกๆท่านค่ะ
ก็อาจจะดูยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยนะคะ เป็นนามธรรม แล้วทีนี้ก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเสาธงนะคะ ยังไม่มีเลยนะคะ ตอนนี้ ก็จะมีเป็นธงชาติของเรา เป็นธงของมหาวิทยาลัยของมมลนะคะ แล้วก็เป็นธงของมปทนะคะ รอการออกแบบอยู่ อันนี้ก็คือ ก็คือคิดว่าห้องสมุดนะคะ ก็ให้เป็นระบบแบบ e-learning นะคะ ก็คือใช้คอมพิวเตอร์ในการสืบค้นนะคะ ส่วนอาคารสำนักงานเราที่มีที่มีเอ่ออินเทอร์เน็ตให้ใช้อย่างเงี้ยนะคะ ก็ก็คาดว่าน่าจะเป็นระบบสัญญาณ wireless อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือด้วยความที่พยายามเน้นไปที่พวกเทคโนโลยีหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยนะคะ เพราะคาดว่าการที่คนจะมาได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนในระดับการศึกษาที่เป็นวิทยาลัยก็คือน่าจะมีเทคโนโลยีให้เขาด้วยนะคะ ที่รองจากคุณธรรมนะคะ ส่วน อันนี้ก็จะเป็นโซนสำหรับตอนตอนนี้นะคะ ช่วงนี้จะเป็นแบบเป็นทุ่งหญ้าเวิ้งว้าง ตรงนี้ก็เป็นทุ่งหญ้าเวิ้งว้างในสภาพปัจจุบันนะคะ เพื่อนๆก็เลยคิดกันว่าน่าจะมีสวนหย่อมที่เป็นม้านั่งเรียงรายไปหมดเลยนะคะ ให้สำหรับ ให้สำหรับเพื่อนๆได้มาอ่านหนังสือ ถัดไปก็เป็นสวนผลไม้ มีมะม่วง มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตามฤดูกาลต่างๆนะคะ แล้วในสวนผลไม้ก็น่าจะมีอาคารสำหรับผู้ที่มาพักขอปฏิบัติธรรมกับเรานะคะ แยกต่างหากนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับปากทางเข้านะคะ แล้วก็วิทยาลัยเรานี่อยากให้มีป้อมยามมียามดูแลตลอดทั้งเช้าและค่ำ ส่วน มีรถขยะเข้าถึงนะคะ ห้าปีข้างหน้า เพราะว่าตอนนี้เราเผาขยะกันเอง แล้วอาจารย์แม่ก็บอกว่ามันเป็นมลพิษกับอากาศนะคะ ถ้าเรามีรถขยะมันก็จะผ่านกระบวนการที่มันถูกกับสุขลักษณะนะคะ มีตู้โทรศัพท์นะคะ ก็คือถ้าสัญญาณไม่ดีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ใช้ตู้โทรศัพท์แทนเอานะคะ ถ้าอยากโทรถูกก็กด หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามด้วยหมายเลขนะคะ แล้วก็มี อาคารอาคารอาคารหอพักนะคะ มีเพิ่มอีกสักประมาณสองหอนะคะ เพื่อรองรับเด็กใหม่ๆนะคะ
อันนี้ค่ะ นิวใหม่
<laughs>
อันนี้ อันนี้ค่ะ
ประกอบกับมีอาคารเรียนเพิ่มอีกสักประมาณสองอาคาร หรืออาจจะมีการเพิ่มคณะการเรียนเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วน สหกรณ์ของเรานะคะ ที่เห็นในปัจจุบันก็จะเป็นห้องเล็กๆนะคะ เล็กกว่าห้องเรียน เราอยากให้มันใหญ่เป็นมินิมาร์ทไปเลยนะคะ แล้วก็มีหลายๆอย่าง ทีนี้ ก็มีตึก มีตึกพยาบาลเป็นของตัวเองนะคะ อาจจะเป็นตึกชั้นเดียวสำหรับรองรับนักศึกษาที่ไม่สบาย แบบว่า อาการปานกลางนะคะ ไม่ถึงขั้นให้น้ำเกลืออย่างเงี้ย อ่า แล้วทีนี้ก็ด้วยความที่เราอยู่ด้วยกำลังของบุญนะคะ แล้วก็การฝึกคุณธรรม ก็เลยอยากจะเวลาที่มีแขกไปใครมา เราก็จะไม่มีอะไรเลี้ยงเขาเลยอะนอกจากน้ำเปล่านะคะ แล้วก็กาแฟชา ทีนี้ก็เลยอยากจะให้มีร้านของฝากนะคะ เป็นของที่นักศึกษาทำกันเอง แล้วก็ส่งเข้าไปในสหกรณ์อันนั้นนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าก็เป็นกำไรให้กับเด็กๆด้วยกันเองนะคะ โดยเราอาจจะไปเรียนมาจากบ้านพักฉุกเฉินก็ได้ หรือศูนย์พัฒนาอาชีพก็ได้นะคะ ถ้ามันมีเยอะเข้ามากเข้าเราอาจจะเปิดศูนย์พัฒนาอาชีพของตัวเองนะคะ แล้วก็มี coffee shop นะคะ เพื่อที่ว่าเวลามีแขกมาเที่ยวที่วิทยาลัยเรานะคะ เราก็จะมี อาหารการกินรองรับนะคะ เราอาจจะไม่มีให้ฟรีแต่ว่าเราขายด้วยด้วยด้วยรอยยิ้มพิมพ์ใจอะไรประมาณนี้นะคะ มีร้านอาหารนะคะสำหรับแขกนะคะที่มาเที่ยวนะคะ แต่ว่าถ้านักเรียนก็อาจจะซื้อได้ ต่อไปก็มีลานกีฬากับโรงยิมนะคะ ก็คือด้วยความที่ เป็นแม่ชีแล้วมันออกกำลังกายไม่ค่อยได้นะคะ ก็เลยจะให้ลานกีฬากับโรงยิมเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับหอพักนิดนึง ก็คือแขกไปใครมาก็จะไม่ได้เห็นง่ายๆนะคะ เพื่อที่จะสะดวกในการกางแขนกางขา มีเอ่อมีสถานีวิทยุของตัวเองนะคะ เพราะว่าเอ่อเป็นการต่อยอดไอเดียจากของคุณแม่ชีจินทการนะคะว่า
เราก็จะมีเสียงตามสายนะคะ ก็คือว่าตอนเช้าหรือพักหรือตอนกลางวันเพลงอย่างเงี้ยค่ะ เราทานอาหารเสร็จแล้วเราก็อยากได้ยินเสียงหวานๆเพลงธรรมะเพราะๆธรรมะดีๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้จิตใจชุ่มชื่นขึ้นค่ะ
เราก็สามารถโทรภายในเข้าไปขอได้นะคะ อยากฟังธรรมะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็ขาดอะไรอีก ห้องน้ำมีห้องน้ำสาธารณะเพิ่มขึ้นนะคะ มี เอ่อ ครบแล้วอ่าถนนขาดไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้ถนนเราอ่ะข้างๆทางมันจะเป็นหญ้าไปหมดเลย เราก็จะให้มันมีฟุตบาทนะคะ อยู่ข้างๆถนนนะคะ เป็นทางเดินเพื่อให้สะดวกขึ้นนะคะ
ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือสวนหย่อม
ส่วนย่อมสำหรับ นั่งเล่นหรืออ่านหนังสือหรือว่าแขกที่มาเที่ยวหรือมาเยี่ยมชมวิทยาลัยนะคะ แล้วก็เราก็คาดว่าอนาคตเราจะมีนักศึกษาทั้งฆราวาสแล้วก็แม่ชีนะคะสักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน อาจจะมีพื้นที่ไม่พอสำหรับการให้เขามาอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็อย่างน้อยก็เป็นแบบไปกลับก็ยังดีนะคะ เพื่อที่จะแบบว่ามีรถประจำทางเข้าถึงด้วยอย่างเช่นสามโมงครึ่งห้าโมงอย่างเงี้ยมีรถมาจอดรออย่างเงี้ยนะคะรอเด็กๆกลับบ้านก็คืออยากเห็นภาพนั้นด้วยนะคะ แล้วก็ อยากให้มีการ เอ่อฝึกฝึกฝึกการ ฝึกการบรรยายธรรมะนะคะสำหรับนักศึกษาแต่ว่าให้เป็นแค่ช่วงปิดเทอมนะคะเพื่อที่ว่าเปิดเทอมเนี่ยจะได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับตัวเองแล้วก็พัฒนาทักษะทางการเรียนได้เต็มที่นะคะ ก็ตั้งตั้งชื่อกันว่า College in Future นะคะก็คือมหาลัยในอนาคต ขอแม่แตนพูด
ค่ะ ก็ เมซีก็อยาก มองภาพรวมๆก็ รู้สึก ก็มีประชากรเพิ่มขึ้นนะคะ ก็อยากจะให้นักศึกษามหาประชาบดีเนี่ยมีความสามัคคีมีความรักแล้วก็พึ่งตนเองให้ได้พอพึ่งตนเองได้แล้วก็จะมี ความสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่น ไม่ว่าจะครอบครัวตนเองหรือว่าส่วนรวมทั้งสังคมเงี้ยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ